สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของใหม่ ของซ้ำก็จะมีนิดหน่อยนะคะ มาดูกันค่ะ มันก็จะเป็นถุงแค่ถุงนี้นะคะ ค่ะ มาดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นห้องแต่งตัวค่ะ ที่ปรับปรุงใหม่นะคะ มันแค่ไม่มีผ้าม่านเฉยๆ เราเอาทุกอย่างออกหมดนะคะ แล้วก็เสริมตรงนี้ แล้วก็ลิ้นชัก ชั้นนี้ก็จะเหมือนเดิม
งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
เป็นชั้นนะ วางของได้ ค่ะ อย่างต่อไปก็ จะเป็น เตียงนอนนะคะ อันนี้ก็จะ ท้ายเตียงนอนเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ นะคะ ก็สามารถเก็บของได้ ใส่ของได้ นะคะ นี่ก็จะเป็นหัวเตียงค่ะ
อ๋อเหรอคะ งั้นดีเลยค่ะกิ๊บขอไปด้วยนะคะ
นี่ก็จะ เป็นหมอนนะคะ
พอดีกิ๊บคิดถึงพี่ฝนพอดีเลยค่ะเนี่ยกิ๊บหาพี่ฝนที่มหาลัยไม่เจอพี่ฝนถามใครก็ไม่มีใครเจอพี่ฝน
เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหมอนสามารถพิงได้ แต่ว่าเราจะทำอีกใบหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่ว่างนะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มค่ะ เป็นผ้าเช็ดหน้าเลย ไม่ได้ทำเองหรอก นี่ก็ได้มานะคะ จะเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะโค้ช
นะ จะเป็นเตียง สามารถเก็บของ สามารถใส่นี้ได้ ก็ แบบว่า ม้วน
จริงเหรอคะโค้ช
นะคะ ม้วนแบบนี้ แล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้
เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะโค้ช ขอบคุณโค้ชมากเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหมอน สามารถใส่ได้ก็แค่
จะรอดไปไกลมากเลยค่ะสิงคโปร์เลยอะ
หุบนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปนิดนึง
โค้ชคะเขาไม่ใช่แฟนหนูอะค่ะ
แต่ก็มันเอาออกยาก
พวกโรคจิตอะค่ะถ้าคราวหน้าโค้ชมานะคะโค้ชช่วยไล่เขาไปไกลๆเลยค่ะ
นะ แต่ว่าเราจะม้วนเก็บเอาไว้ก่อน พอดีว่าเราใส่ถุงมันก็จะเกะกะ เป็นหัวเตียงไม่ค่อยสวยหรอก นะ อันอย่างต่อไปก็จะเป็นของ เป็นกล่องนี้ เป็นถุงอะข้างในก็จะมีของอยู่เป็นอย่างแรกกัน นี่ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ สามารถใส่ของได้แล้วทำใหม่น่ารักก็มันก็น่ารักอยู่นะอาจจะไม่น่ารักก็ไม่แน่ใจ มันก็จะมีอยู่3ชั้นนะคะ มันก็จะมี1 2 3สามารถชั้นสุดท้ายก็สามารถใส่ได้นะคะชั้นนี้มันก็จะ โด่งๆเดี่ยวๆแล้ว นะแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรมาตกแต่งข้างหลัง เป็นกระดาษกลางๆแข็งกลางๆนะคะ อย่างต่อไปกัน อย่างต่อไปนี้ก็ จะเป็น ใส่ที่ใส่ของอะ นี่ใส่ของนะคะ ก็จะมีเป็นกล่องนะที่เราย้ายจากลิ้นชักมาใส่กล่องนี้นะ หัวใจอะเป็นรูปหัวใจ กล่องมันก็จะยับเยินหมดเลย
วันนี้คุณจะไปแข่งต่อที่สิงคโปร์
อันสุดท้ายก็จะเป็น
โอกาสมาถึงแล้ว ฉันต้องรีบคว้าไว้ฉันขอให้อยู่ในมือแม่
ขออนุญาตวางนะ
ไหนคุณจะต้องเรียนต้องร้องเพลง แล้วคุณจะทำไงอะครับ
นี่
ก็คุณเป็นความฝันของฉัน
นะคะ ข้างในก็จะมีของอยู่ก็จะมี
นายจะให้ฉันโอกาสดีๆแบบนี้ไปได้ยังไง
อันนี้เป็นเก้าอี้นะลืมบอกแล้วก็มีชั้นข้างใต้ด้วยนี่ก็จะเป็นที่พิงพนักพิงนะคะ
คุณแม่
นี่ก็จะเป็นกระดาษค่ะ สามารถวาดเขียนได้
ไม่รู้สิ ฉันยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
นี่ก็จะเป็นกรอบรูปค่ะสามารถตั้งได้
แล้วนี่นายจะมาถามซอกแซกทำไม
นี่ที่ตั้ง รูปแบบนี้นะคะ
เปล่า ผมแค่อยากให้คุณตัดสินใจดูก่อนที่คุณจะไปนะ
วันนี้มีหางเครื่องมาลาออก ฉันเพิ่งรู้จากน้าแมวว่า
อันนี้ก็
การเงินของโรงงานเริ่มไม่คล่องตัวแล้ว
จะเป็น หนังอันนี้เป็นกระดาษเหมือนกัน
ถ้าฉันได้ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่บ้างก็คงจะดี
นี่ก็จะเป็นหนังสือนิตยสารนะคะ
และคิดว่า ถ้าฉันได้ไปสิงคโปร์คราวนี้
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ฉันจะได้เงินอัดฉีดหลักล้าน
กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ย
มีกระดาษอยู่3แผ่นในนี้นะคะ
คุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
อันนี้ก็จะเป็น
นายฟังเสียใจก็แล้วกัน
กระจกนะคะ เนี่ยเป็นกระจก นี้ก็จะเป็นขาตั้งกระจกอ่ะมันหักแล้ว เราทำมันเองอ่ะ มันหักอ่ะ นี่ก็สามารถใส่ได้
ที่คุณถามหาพี่ฝนที่ช่วยพี่ฝน คนเลยค่ะไม่เห็นมีใครเจอพี่ฝนเลย
นะ อย่างต่อไปก็จะเป็นลิ้นชักที่เราเคยรีวิวมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่มาดูกันว่า3แต่ละชั้นนี้จะมีอะไรมั่ง
เมนด้วย เมนก็ชอบเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะ
นี่จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเลขเหมือนเดิม ก็เป็นรูปเหมือนเดิมเหมือนกันนะ ชั้นแรกกัน เราขออนุญาตวางได้ไหม เราขอเอามาตั้งกล้องแล้วกันนะ
ไปแค่นี้แหละ
ไม่ต้องแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณมากนะเจ๊
ชั้นนี้
ที่เป็นธุระให้กับฉันน่ะ
ก็ จะมี ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็จะมีแหวน I love you มาเพิ่มนะคะ
เงินก้อนเนี้ย เอาไปหมุนใช้ในวงก่อนนะ
อันนี้ก็จะเป็นกระดาษไม่ใช่เหล็กหรอก
พอมีงานเข้าแล้วค่อยไปถอดของทุนออกมา
อันนี้ก็จะชั้นที่2ก็จะเพิ่มมาอย่าง2อย่าง ก็จะมีโน้ตบุ๊กเพิ่มมาเป็นรูปแบบนี้
ไหนมีงานเข้ามาสักทีก็ไม่รู้นะเนี่ย
จะไม่ค่อยน่ารักหรอก อันนี้กระดาษลังน่ารักกว่า
แต่ว่าเจ๊
น่ารักกว่า
อย่าให้
แล้วก็
ลูกๆฉันรู้เรื่องนี้เป็นเด็ดขาดเลยนะ
มี
ฉันไม่อยากให้เขากังวลว่าเราไม่มีงานใช้กันแล้วอะ
iPad กับ iPhone เนี่ย ข้างหลังจะเพิ่มมา ให้มันสมบูรณ์กัน
อย่าก็แล้วกัน แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เธอต้องเชื่อฉันนะจากใจ
อันนี้ก็
เรื่องที่เจ๊จะให้ฉันยุบวงอะ
จะเป็น iPad นะ
เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วนะจุฬา
ที่เราทำใหม่ เป็นบางหน่อย iPad Air แล้วกัน เรียก iPad Air นะคะ เป็นแบบนี้
นี่ร้ายแรงขนาดต้องยุบวงเลยเหรอ
แบบนี้ ข้างหลังจะมีกล้อง นี่ก็คือกล้อง นี่ก็คือ Apple นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะ iPhone นี้ก็จะเป็นปุ่มกด อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดปุ่มโฮม นี่ปุ่มโฮมเหมือนกัน นี้จะเป็นหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะ มีปุ่มกดด้วย อันนี้ก็จะมีกล้องแล้วก็ Apple น่ารักอยู่
กาแฟดาว
น่ารักก็ iPhone ชอบ iPhone มากเลย iPhone เนี่ย
ผมรู้แล้วว่าเม็ดเชอร์รี่แดงแก้มคุณ
เห็นชัดไหม
ดาว เอิ้นดาวก็ได้
ดาวคอฟฟี่
มันไม่ค่อยชัดอะ เนี่ยเห็นปะ iPhone น่ารักมากเลย ถ้าอยากให้ดูนานอะมันน่ารักไง ดู iPad ใกล้ๆ อีกกล้องแล้วก็แอปเปิลเราชอบพูดหลายทีนะอาจจะไม่พอใจหลายคน แล้วก็ไม่รู้ว่าชั้นสุดท้ายก็จะเหมือนเดิมแหละ ก็ถุงนี้ก็หมดแล้วเราขออนุญาตเก็บของอ้อยหล่น ก่อนนะคะ ขอโทษทีเฉย เป็นหวัดหน้าร้อนเป็นหวัดอีกก็เบื่อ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  วันนี้ถ้าไม่พอใจยังไงก็ I love you ถ้าวันนี้ไม่พอใจไงก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ดูบ๊ายบายก่อนเร็วเร็วเร็ว บาย